ค่อยลบคลิป
หนูชื่อเด็กหญิงนิชภาเกิดนวล อายุ 11 ปี ส่วนสูง 150 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ครอบครัวมี 3 คน คุณพ่อชื่อนายเสรีเกิดนวล คุณแม่ชื่อนางกาญจนาเกิดนวล เรียนอยู่โรงเรียนวรบรรลุ คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูณัฐการยศบูรพา ชอบสีเขียว ชอบทานข้าวผัด ความสามารถพิเศษคือว่ายน้ำ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอบคุณค่ะ